เสียงเด็กน้อยมาสีปลากัด เป็นระบนโซนแซว
เออเพื่อนอายุ
ร้านต้มมาม่ากินยามแลง
ปีไปเอามาใหม่อยู่ปีไม่จำมาใหม่อยู่แล้ว
ปิ้งปลาบ่ทันสุก
ไม่ก็ได้มึงเอาของกู มึงก็ซื้อแล้วมึง
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะโอ้ยมื้อนี้ส้นแซวเว้ย
รอบอกอ่านจัก นี่เนี่ยเราเป็นตอนนั้นเขามาเขาไปเห็นตัว
เสียงยังโอกอากเลยเด็กๆ
ที่นอนอยู่ในเฮือนนะลืมบอกอยู่บอกคนส่งมาที่นอนอยู่
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้ป้าด้วยนะคะ
รับอยู่
จะว่าอยู่เขาดูในตัวอยู่เว้ย
เอาใส่ถุงเลยนายวุ่นถุง
จะว่าอยู่เขานำหา
ยายป้าเมิดแล้ว
เสียงดังแต่เย็น สวัสดีค่ะเก๋
เดี๋ยวจะไปเอามาใหม่อยู่
ขอบคุณนะคะโอ้ยเด็กหน่อยก็นั่งเตียง
กับมีหัวโต
ป่วยเป็นสนันวันไหว ตายตาย ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ มันหมดตีนาย กับพื้นมันเปียก ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณสำหรับเลิฟสามนะคะ
แล้วโดนตีไปสาม แล้วก็เนี่ย
จังหน่อยมันติ้งเคียงก็เลยยกกล่องขึ้น
มึงมีกี่ตัว
อย่าเพื่อขาตีละมันกล่องใหญ่สั่น
มือได้จะมีรถไฟป้าเมิดแล้วเลย
เยี่ยวไหม
โอ้ย
เอาแล้ว
มันโมโหดอกมันเพราะท่านมีเงินเปลี่ยนอย่างอยู่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคน เสียงลงในตั้งหน่อย
ไปลงไปไหนยาย
ฮะ ขาหมอดิขาหมอนดินาย
ขอมาส่องหน่อย
ขาหมอวิวนี่เลยลูกหล่ะ
นี่มันกระดับอีก
มื้อนี้เป็นวันที่ วุ่นวายสนสีเฮฮา ฝนกำลังเศร้าตกเลยนี่
กินบ่นี่
มันทางจืนจื้อขนาด อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้สึกความ
กินจนสิหมดอยู่พุ่นน่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนเด้อค่ะเด้อ
เพิ่งเอามาว่างกินบ่หั่นเนี่ยสองคำเล็กน้อยก็มา
อย่าติ้งคิงนะอย่าติ้งคิงอย่าติ้งคิง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง
แป้งรุดเลยตีแห้งครับ
ไม่ฟังเขามาเลยเขาเลย
เขาอยู่ไสเขาบ่มีคนบ่ได้หุง
โอ้ยพูดพูดพูดให้หมอพุ่น ท่านในห้องกับเขาเย็นมีอยู่ มีเสียงสดมามาไหม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเก้าสิบหกดวงใจ
โอ้ป่าใหม่เลยใหญ่
อุ้ยไม่บ่ละ จับพริกขึ้นให้ยายแน่พริกดีๆเด้อ
ดูว่าเบิ่งป้าเว้ย
ท่านได้เบิ่ง
ยายป้าเขาเบิดแล้วได้ได้หน่อยมาสื่อมืออื่นบ่มีขายเลย
เออ ทางไหนมันบ่สุกก็เอาเขาเนี่ยน่ะ
ป้าอยู่ในราคา
คันทางเก่ามันบ่สุกก็เอาลงทางเก่า
ฮะ น้องหนักเนี่ยเออ
พี่ตูนเอาหัวแล้วตักเขาให้นะ
นี่หันหันมาทางนี้โอ้ใหญ่ แห้งตื่นเหรอ
มันยาเก่าข่อยอยู่นะ
<laughs> เหลือแต่เธอที่เก่าแล้ว
ไงโอ้ยอ่ะ
เรื่องของคนเก่า ขอบคุณตองหนึ่งนะคะร้อยสิบเอ็ดท่าน เหลือแต่เธอที่เก่าแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินปิ่งปลา กินปิ่งปลาเด้อ อ้าน้องพรโมหน้าไปยัง โอ้บ่ทันไปเกิน
ตัวปิ่งรถตัวดีแบงค์ไปเห็นตะดองเนาะ
เออ
ปิ่งหลบหลังเอาปลาดุกลงเลยเด้อ
เออ สิให้กินดอกนาใจเด่นๆใจเด่นๆใจเด่นๆ
หากินปิ่งปลาดุกดีกว่า มีเขาไม่ได้จับปลาอ่ะ
อืม
เขาบ่ทันได้พักกันมีทอยอยู่
โอ้ยคุ้ยเว้ย
มันทันได้มีทอสูบ
ไปเอสวัสดีค่ะกำลังแต่สิลง <laughs> มันเด็กหน่อยละวนซุนแซว เออ อัน จะว่าคนมาซื้อป้าจะว่าคนอยู่นี่ก็เลยโหลดติ้งคิงนุ่งนั่งนุ่งนั่งนุ่งนั่ง ขอบคุณเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านำเด้อเพิ่งกลับมาจากขายของฝนตกบ่อยู่พี่ตกเบิดมื้อ ป้าก็เลยหนหวยอยู่นี่ไปไสก็บ่ได้ถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่ได้เทียม ขอบคุณนะคะ ย่างป้ากับร้านต้มมาม่า ไปเลยเด้อจ้าทุกคนขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาเป็นกำลังใจให้เด้อ